ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับเมื่อกี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่กับ ID สุลต่านคุณเดียโบกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยคุยกันว่าเอ้ยกิจกรรมถังซานเนี่ยแม่งมาถี่ชิบหายแบบมาตั้งแต่ถังห้าวใช่ไหม มาตั้งแต่ตัวของหุ่นเลน่าใช่ไหมการ์ดระดับเลอเลิศ จูจูชิงใช่ไหมกิจกรรมตัวของ วันตรุษจีนใช่ไหม ล่าสุดจะมีกิจกรรมรถมอไซค์ซึ่งกำลังคุยกันอยู่ว่าเอ้ยเรา จะแบบน่าจะไม่ได้จัดนะคุณภูมิเราแบบไป Ragnarok M Classic ดีกว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่พอตัวของมอไซค์มันเข้ามาจริงๆแล้วมันเร็วไงกลายเป็นว่าคุณเดียโบก็เลยอ่ะเดี๋ยวจัดสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าคำนวณมาแล้วเนาะว่าการการันตีเนี่ยจะได้ตัวของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,500 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 45,000 นะโดยประมาณก็ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ในคลิปนี้เติมไปประมาณ1,000 ดอลนะครับนะสวัสดีครับคุณเดียโบสวัสดีครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นเกลือกันแล้วก็กิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีมากๆก็คือมันจะคล้ายๆกิจกรรมช้างเดี๋ยวผมให้ดูตัวช้างก่อนแล้วกันเนาะ ตัวช้างเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวนี้ จะมี3ตัวช้างทองช้างน้ำแข็งแล้วก็ช้างไฟใช่ไหมซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันจะเป็นกิจกรรมหมุนเรียกได้ว่าเป็น กระดานเนาะวงล้อใช่ไหมในกิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีตัวของการ์ดเลอเลิศปีปิตงแล้วก็การ์ดเลอเลิศของถังห้าวเหมือนกันนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จะเปิดใช่ไหมแล้วมันจะมีการรวมเพชรซึ่งถ้าเราได้ตัวนี้18% ใช่ไหมเราจะได้เพชรในกองเนี้ย 18% ถ้าเราได้ตัวนี้ 1% เราก็จะได้เพชรในกองนี้ 1% เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคลิปก่อนหน้านี้คือเราเปิดได้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็คุณเดียโบรอบนี้กะว่าอยากเอาแค่มอไซค์เพราะว่าไอตัวปีปีตงกับถังห้าวเนี่ยน่าจะจัดมาค่อนข้างเต็มแล้วมั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเราจะได้เพชรเยอะแค่ไหนแต่ก่อนเมื่อกี้ผมเข้ามาดูเนี่ยเพชรมันยังเป็นประมาณ 160,000 อยู่เลยนะรอบนี้เหลือ 140,000 แล้วนะครับแล้วก็ตัวกิจกรรมเนี่ยเขาจะสามารถใช้เพชรในการซื้อได้นะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนรอบก่อนเลยครับเราสามารถใช้เพชรฟ้าในการซื้อได้เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสายฟรีก็มีโอกาสเปิดได้เหมือนกันคุณเดียโบเปิดมาประมาณ127แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากการันตีเนี่ยก็ใช้เพชรฟ้าในการเปิดได้แล้วก็เราจะมีตัวของแพ็กเกจให้ซื้อด้วยนะจากด้านขวามือตรงนี้แล้วก็มีร้านค้าแรกครับสังเกตมันจะมีตัวนี้ หยกทองคำเนี่ยเราสามารถเอาหยกทองคำเนี่ยไปแลกเป็นของพวกนี้ได้ถ้าจำไม่ผิดคุณเดียโบบอกว่าไอเทมที่น่าจะโอเคที่สุดน่าจะเป็นกระดูกวิญญาณ EX ควรแลกมาก่อนประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเป็นพวกการ์ดปีปีตรงถังห้าวแต่ว่าเพิ่นว่าใครเคยเปิดมาแล้วตันแล้วก็ให้ข้ามนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาไล่ซื้อแพ็กเกจเนาะแพ็กเกจตัวนี้ 4.99 ใช่ไหมมันจะได้อะไรบ้างมันจะได้เพชรรายวันครับ ผมคิดว่าก็คุ้มนะ ซื้อมาก่อนครับ ตอนนี้เรามี 1,000 เครดิตนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับซื้อได้แค่1ครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อนะครับ 0.99 ได้5ใบกาชาแล้วก็ตัวนี้ 4.99 ซื้อได้8ครั้งนะครับไล่ซื้อตัวนี้ก่อนนะ1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า 1,000 ดอลเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ มีให้ซื้อ 8 ครั้งเลยนะครับ โอเค 8 ครั้งถาวรแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ราคาจาก 9.99 นะ ลดราคาเหลือประมาณ 8 เอาอันนี้ดีกว่านะครับ นี่ 19.99 ลดเหลือ 8.99 นะครับ ใช้คูปองในการซื้อตัวนี้ไปเลย พึบนะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ซื้อตัว 9 ดอลไปก่อนนะครับ แล้วก็คูปองเราโอเค ผมว่าผมจะไปลดตัวที่มันเป็นตัว 99.99 เนาะ 100 ดอลตรงนี้ ไอ้พวกนี้คือซื้อไปก่อนเลย ปึ๊บ 2,000 พอดีครับ 2,000 พอดีเนี่ย เราเอามาแลกเป็นตัว ตัวนี้นะครับ เอ๊ะ ราคามันเพิ่มหรือเปล่า ตอนนั้นมันใช้ 2,000 นี่ ทำไมคราวนี้มันใช้ 2,500 250 วะ มันราคาเพิ่มหรือเปล่า หรือผมคิดไปเองวะ อ๋อ อันนี้มันรีรายสัปดาห์ใช่ไหม อันนี้มันเป็นรายสัปดาห์ โอเค เข้าใจแล้วครับ โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้ 99.99 เหลือ 29.99 อ๋อ โอเค โอเค อันนี้รีรายสัปดาห์ แสดงว่าผมต้องไล่ซื้อของรายสัปดาห์ก่อนนะนี่ โอ้โห โอเค ผมลืมมาเช็คดูตรงนี้นะครับ ถ้างั้น 49 โอเค เหลือ 19 นะครับ ชึบ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกคูปองนะครับ เป็นรายสัปดาห์ ตรงนี้นะครับ จาก 99 เหลือ 29 นะ ถูกไปเยอะเลยครับ โอเค 29 ฟึบเข้ามา ขอดูอีกหน่อย โอเค แลกได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แลกได้เป็นตัวนี้นะครับ 99 เหลือ 49 ชึบ แล้วก็อันนี้แพ็คสุดท้ายที่คุ้มที่สุดนะครับ สังเกตราคาเท่ากันนะ 99.99 เหมือนกัน แต่ว่าของได้เยอะกว่า เราต้องมาไล่ซื้อแพ็คที่มันเป็นถาวรให้มันหมดก่อนเนาะ ชึบ โอเค อันนี้หมดแล้วแหละนะครับ อันเนี้ยเราเหลืออยู่ประมาณ 169 นะครับ 69 ดอลเนาะ ปัจจุบันตอนนี้เรามีใบกาชาอยู่ที่ 1,395 นะ โอ้โห ไอ้เหี้ยจาก 140,000เหลือ 100,000อ่ะ แม่งคือดวงแบบเอาเรื่องเลยว่ะ แต่ว่าเราต้องการันตีมอไซค์ประมาณ 6,000 นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ โอเค อันนี้ได้เพชรนะครับ โอเค ถังห้าว เติมเพชรม่วงแล้วมาแลกเพชรฟ้าถูกกว่าไหม ถ้าเราซื้อเพชรม่วงครับ ถ้าตอนที่มันคูณน่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 99 ดอลใช่ไหม มันจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ 8,000 8,000 เนี่ย เราเอามาแลกตัวนี้ เราได้ประมาณ 100 ใช่ไหม เพราะว่าตัวเนี้ยมัน 80 ใช่ไหม ถ้าแลก1แลก100 มันก็จะเป็น 8,000 ถ้าเรามาซื้อแพ็คใช่ไหม แพ็คราคา 99 เท่ากัน แต่ว่าได้ 110 ผมว่าซื้อแพ็คตัวนี้น่าจะคุ้มกว่า นะ คิดว่านะครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเหลือ 90,000 คือเซิร์ฟมึงโหดจังอะ เฮ้ย จากตอน 140,000อะ ของผมดูตอนแรก 160,000นะ เหลือ 140,000 เหลือ 90,000 ละ ไอ้เชี่ย มึงโหดไป โอ้โห กูได้ 1% ได้ 900 ก็ยังดีครับ ถือว่าดี ได้ 900 นะ 1% มาแล้ว แล้วคือคนเปิดอัดตอนนี้เลยว่ะ ของเราหมดไปแล้วประมาณ 200 ป่ะ จาก 1,300 โห แต่ว่าการ์ดปีปีตรงถังห้าวคุณเดียโบนี่น่าจะได้อัปเกรดกันมันเลยน่าจะได้เกินแล้วอะตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่อยากได้คือแค่มอไซค์เลยนะ รอบนี้นะครับ 6% ก็ยังดีลูกพี่ กระดูกวิญญาณก็ยังดี โอ้โห 1% 1% นะครับ ตอนนี้เพชรเราจากเท่าไหร่เองอะจากแค่ 80 นะ มี 5,000 แล้วตอนนี้นะครับ แลกในร้านค้าหมอที่เป็นแพ็คเพชร1ม่วง3เพชรหรอ แพ็คม่วง1 3เพชรแป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนวะ ถ้างั้นก็น่าจะคุ้มกว่าไหม เดี๋ยวตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหม3เท่ามันซื้อได้ครั้งเดียวปะ อ๋ออันนี้คือจำกัดถาวรซื้อได้5ครั้งใช่ไหม ผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่าว่ะ เรามาซื้อเพชรม่วงแล้วเอาเพชรม่วงมาแลกตัวเนี้ยมาได้3เท่า ใช่เป็นความคิดที่ดีครับโอ้ genius genius ใช่ใช่ผมว่าอันนี้คุ้มกว่า เพชรคัดสรรเหรอ แพ็คคัดสรรเนาะตรงนี้ไง เนี่ยแต่ว่ามันซื้อได้ถาวรตามนี้นะ อันนี้เหลือ5นะครับอันนี้น่าจะคุ้มนะ ผมว่าใช่ครับซื้อเพชรม่วง ซื้อเพชรม่วงตูมแล้วเอามาซื้ออันนี้คุ้มกว่า เพราะว่ามันใช้เพชรฟ้าเปิดได้ไง เราไม่จำเป็นต้องเอาเพชรม่วงมานั่งเปิดตัวนี้ โอ้ genius ครับถือว่าดีเลยขอบคุณสำหรับความรู้นะ แต่มึงออกยากจังอะ รอบก่อน18ผมออกบ่อยอยู่นะกับ6แต่รอบนี้ออก 1% 1% แบบ2รอบแล้ว เฮ้ย มาหน่อยดิเพื่อนเมื่อกี้เราได้ไอเนี่ย200นะเมื่อกี้80เพชร เอ้ยมึงโดดมาหน่อยดิ โหรอบก่อนมันดีกว่านี้เพื่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เรามี 8,000 9,000 แล้ว โอ้โหถ้าได้ 18% นี่คือ 18,000 อะตอนเนี้ย รอบก่อนผมเคยได้ 20,000 นะรอบหนึ่งนะครับ 20,000 18,000 19,000 อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย 1% ได้มาอีก 1,000 โอ้โห รอบนี้ได้ 1,200 โอ้โห 6% มาแล้วครับ 6,000 เฮ้ย 6,000 เพชรมาแล้ว มาแล้วขออีก10ขอ18อีกชิ้น2ชิ้นหน่อยก็ได้นะ ไอ้เหี้ยกูเหลือโอ้โหเปิดไป 1,000 แล้วอะ ตอนนี้เหลือ300แล้วอะเพื่อน ขอตึงๆหน่อยพี่ แล้วคือคนเปิดกิจนี้คือโคตรเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะมอไซค์หรือว่า คือกิจมันน่าจะคุ้มอ่ะมันใช้เพชรฟ้าในการเปิดได้แล้วเราก็แบบมาวนๆหาของพวกเนี้ย คนที่เขาเติมคืออย่างน้อยเขาเอากระดูกวิญญาณเอาการ์ดเลอเลิศนู่นนี่นั่น มันมีกิจกรรมแลกของด้วยไงเผื่อใครอยากแลกอะไรอย่างเงี้ยคือเข้ามานั่งแลกได้บางคนอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอาวุธลับก็มานั่งแลกอาวุธไอ้ตัวกระดูกวิญญาณนู่นนี่นั่น เนี่ยไอเนี้ยชุดคอสตูมสิงโตอย่างเงี้ย ถ้าอยากได้ก็แลกได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ 1,400 แล้วครับ โอ้โห 1% ผมตกใจเลยว่ะแม่งเด้งมาซะแบบ กูต้องได้ของดีแล้วเปล่าวะ 1 เปอร์ว่ะ มอไซค์เอาไว้ขายหรือเอาไว้ใช้ดีคุณเดียโบบอกว่าตัวมอไซค์มันเป็นสัตว์ขี่ที่เร็วที่สุดในเกมนะครับซึ่งถ้าใช้ในวอลอ่ะมันค่อนข้างได้เปรียบคุณเดียโบเลยจะเอามาขี่ถ้าเป็นช้างเป็นตัวอื่นคุณเดียโบขายหมดแต่ว่าตัวเนี้ยกะว่าจะเอามาขี่เลยนะครับตอนเนี้ยเราเปิดไปแล้วประมาณ 1,300 ใช่ไหมเพชรเรามีประมาณ 23,000 รอบก่อนผมจำได้ว่าผมโชคดีได้ประมาณ 30,000 กว่าๆเลยแสดงว่ารอบเนี้ยโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่ตก18เลยแต่ว่าคุณเดียโบบอกว่าจัดให้หมดเลยเพราะว่าจะเอาแค่แบบ รถมอไซค์ นะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นผมว่ารอบเนี้ย ซื้อเพชร เหมือนที่เพื่อนๆแนะนำดีกว่าว่ะไปซื้อเพชรนี่ครับ ซื้อเพชรม่วงเนาะ มันจะได้ประมาณ 8,400 ใช่ไหมแล้วเราก็ไปร้านค้า แพ็คร้านค้าตัวของล้ำค่าแล้วก็ไปแพ็คคัดสรรใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ครับนี่ ลดมาปุ๊บเรากดใช้ครับนี่ได้เพชร 1,400 ใช่ไหมเพราะว่ามันคูณ3ไง หมดยังวะ แล้วก็ตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยลด 70% น่ะ เนี่ยเราซื้อเต็มที่เลยครับ 2,400 เพชรใช่ไหมแต่พอเราซื้อมาปุ๊บเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราได้เพชรประมาณ 7,000 ซื้อตัวเนี้ย คุ้มกว่านะครับ แล้วเพชรที่เหลือเราค่อยเอาไปแลกก็ได้ รอบก่อนคุณเดียโบก็ใช้เพชรตัวนี้ในการแลกนะ เดี๋ยวคราวนี้เรา มาเปิดต่อเลยครับ อันนี้ แพ็กเกจ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ69ดอลนะครับ แล้วก็เพชร ตัวม่วงเนี่ยผมเก็บไว้ให้คุณเดียโบเปิดเองดีกว่าผมจะเปิดอีกประมาณ 31,000 ตัวของเพชรฟ้านะ แลกมาเราจะได้ประมาณ396นะครับแล้วก็รวมกับที่มีตอนนี้เป็น400พอดี ตอนแรกเราเปิดไป 1,300 บวกกับอีก400นะเป็น 1,700 นะครับ ก็ต้องมาลองดู มา ถ้าการันตี 3,888 ครับอ๋อมันมีการันตีด้วยใช่ไหมเหมือนช้างรอบก่อนเลยใช่ไหม ช้างรอบก่อนจะการันตี 3,888 ครั้งใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องถึง 6,000 ใช่ไหม อ๋อมันดูตรงไหนวะ แสดงว่าการันตีแค่ประมาณ 3,000 กว่าครั้งประมาณ 4,000 ครั้งใช่ไหม เฮ้ยวันนี้มึงเกินไปเปล่าวะ โอ้โหรอบก่อนนี่คือตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โหรอบนี้แม่งเงียบกริบเลยว่ะ ข้อมูลรางวัลตรงกลางอ๋อนี่ไง อ๋อจำนวนการ reset จะวนและก่อน 3,888 ครั้งจะการันตีได้รางวัลมอเตอร์ไซค์เปลวอัคคีโอเคครับบอกเลยว่าคือแม่งเท่เท่สัตว์เลยอะ เดี๋ยวถ้าได้มานี่คือแบบเดี๋ยวลองเอามาขี่หน่อย โอ้ ได้อีกครับได้อีก 6% ได้อีก 6,000 มาใช้ กูอยากได้18โอ้ ตอนแรกบอกว่าอยากได้18แม่งได้เลยได้อีก 18,000 ครับเนี่ยรอบโอ้โหได้อีก 1% ในรอบเดียวไอเชี่ยรอบนี้ได้ 19,000 ครับ เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้คือเราซื้อเพชรไปด้วยนะอีกประมาณหมื่นกว่าๆกับอีก 20,000 อ่ะเราจะได้แค่ 30,000 รอบนี้คือเปิดมาได้ 29,000 เลยครับ อุ้ยเนี่ยถ้าเราโชคดีแบบนี้ครับคือได้ประมาณ 18% 6% 1% อ่ะเราจะสามารถใช้ตัวของไอ้เพชรเนี่ยในการวนเปิดตู้ได้ถ้าเราโชคดีอ่ะรอบนี้เปิดอีกครับ น่ะได้อีก369ใช่ไหมนี่ก็เป็น370ตอนแรกเราเปิดไป 1,300 กว่าๆเปิดไปอีก400ใช่ไหมเปิดอีก370โอ้โหเพอๆเนี่ยถ้าเราโชคดีเราได้เปิดอีกนะ โอ้โหอันนี้คือเปิดเลยเพราะว่ายังไงก็คือขอรอบนี้คุณเดียโบบอกว่าขอแค่อย่างเดียวเลยครับคือตัวของ มอไซค์นอกนั้นได้อะไรมาก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอาแลกของเองอันนี้คือแบบ ขอแค่อย่างเดียวอะไอ้เหี้ยเกือบเค็มแล้วเมื่อกี้ <laughs> ได้ 18% มาอีกครั้งหนึ่งคือฟื้นเลยอะ โอ้โห 6% ปุ๊บ 18% 1% ต่อเฉยเลย โหดจัด แต่มอไซค์อ่ะอยากได้แค่อันเดียวเลยอ่ะ อือหือ นี่ก็เกินไปโอ้โห 1% โอเค แต่ว่าเซิร์ฟ3มันมีคนขี่มอไซค์เยอะมากแล้วนะแสดงว่าของมันดีมั้งหรือไม่มันก็เท่จัดอ่ะ โอ้ย 1% กูนึกว่าได้แบบ 6% 18% อีกอ่ะ โอเครอบนี้เกลือครับ เปิดไปตั้ง300ไม่ได้อะไรอ่ะเหลืออีก 5,000 อีก65ครั้งมา โบ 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 ได้ทีละ200แม่งเอ้ย เกลือจังวะโอ้ มาดิ สักหน่อยดิพี่โอ้โห รอบนี้ น่าจะได้สุดๆแค่นี้ครับ ถือว่าคุ้มไหมผมว่า รอบก่อนน่าจะคุ้มกว่านี้แต่ว่าถือว่ารอบนี้โชคดีตรงที่ได้ 18% มา1ครั้ง 6% เนี่ยน่าจะได้ประมาณ 3-4 ครั้งมั้งแล้วก็ 1% ได้ประมาณ4ครั้ง เราก็เลยได้เปิดวนๆของหน่อยคือผมไม่ได้ดูของอย่างอื่นเลยนะกะว่าจะเปิดเอามาแต้มเนี้ยให้มันได้มอไซค์เร็วที่สุดแสดงว่าเราต้องเปิดอีกประมาณ 1,500 ครั้งครับ 1,500 ครั้งก็น่าจะ ได้มาแล้วใช่ไหม แล้วก็เพราะว่าคุณเดียโบคำนวณมาว่าน่าจะใช้ประมาณ 1,500 ดอลแต่ว่ารอบนี้เปิดไปแค่ประมาณ 1,000 ดอลก่อน น่าจะเอามาซื้อของพวกนี้ต่อด้วยนะครับ ในรอบหน้านะ น่าจะเติม 500 ดอลซื้อของพวกนี้ แล้วก็น่าจะเปิดกาชาแล้วก็ได้เพชรแล้วก็เอามาอัดของต่ออะไรประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าคุ้มไหมเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกัน เพราะว่าคุณเดียโบเขาต้องการแค่มอไซค์อย่างเดียวนะครับแล้วผมก็คือมีหน้าที่เปิดให้อย่างเดียว แล้วก็ไอตัวหยกทองคำมีประมาณ 7,800 ได้เยอะกว่ารอบก่อน เพราะว่าอีกประมาณ 200อ่ะจะได้กระดูกวิญญาณ 4 อัน รอบก่อนได้ 3 อันเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ได้ใกล้เคียงกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณเดียโบจะเอาแต้มไปซื้ออะไรนะ เดี๋ยวให้คุณเดียโบมาซื้อแล้วกัน อาจจะซื้อไอ้นี่ด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ costume อะไร ก็ว่ากันไป รอบนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ คือถือว่า มันแทบจะการันตีเลยปะหลายๆคนก็คือการันตีคุณเดียโบรอบก่อนเปิดตัวนี้ไปประมาณ 1,000 ดอลลาร์รอบแรกไม่ได้ช้างใช่ไหม แล้วคุณเดียโบก็เปิดอีกประมาณ 1,000 ดอลลาร์ไปเปิดเองนะ ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ได้ตัวช้างมา 2 ตัว อาจจะการันตี 3,888 ด้วย แล้วก็ต่อจากนั้นก็อาจจะโชคดีด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็คือไม่ได้มอไซค์ก็ถือว่าเกลือแล้วกัน แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ตก 18% ให้นะครับ แล้วก็ถือว่าได้เอามาปั๊มแต้มตัวนี้ให้มันใกล้ถึงแล้วกันเนาะ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่อาจจะคุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าถึงเราเปิดอยากได้มอไซค์ใช่ไหม แต่มันก็จะได้เพชรได้ของอย่างอื่นเอามาแลกด้วย แล้วก็รอบนี้ได้การ์ดปีปิตงกับถังห้าวมาเท่าไหร่วะ แต่คือคุณเดียโบอัดเต็มแล้วนะนี่ได้ 350 ครับกับ 370 ไม่แน่ใจว่าจะใช้ไปอัปเกรดการ์ดเพิ่มเติมหรือว่าอะไร เพราะว่าตอนเนี้ย โหการ์ดคุณเดียโบนี่คือแบบ มันมีทุกอย่างแล้วอะตอนนี้นะ ตอนนี้มีทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือทำแค่ออฟ ผมลืมบอกไปว่า ในคลิปที่เปิดกาชาจุจุชิง 30,000 บาทใช่ไหม คือไอเปิดกาชา 30,000 บาทไม่เท่าไหร่ครับ รี status อะ ต่อจากนั้นคุณเดียโบเติมอีกประมาณ 500 ดอลมั้ง หรือพันดอลนี่แหละนะครับ แล้วก็มานั่งรีออฟการ์ดอะไอ้เหี้ยการ์ดอะคืออัพตันหมดแล้วเว้ย แต่แม่งรีออฟโคตรแพง โคตรแพงเลยไอตัวรีออฟอะผมก็เลยแบบเชี่ยรีออปชั่นเกมนี้คือแม่งแพงมาก น่าจะยังทำการ์ดแบบยังไม่เสร็จมั้งเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบ การ์ดให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งคือรีออฟการ์ดคือแม่งแพงมาก คุณเดียโบบอกว่าผมเปิดค่อนข้างคุ้มอยู่เพราะว่ารอบก่อนน่ะเปิดตัวของมู่ไปอ่ะได้มาประมาณ15ตัวมั้งแต่ว่ารอบนี้ได้ปีปิดได้จูจูชิงมาประมาณ31ตัวบวกกับเปิดรวมเศษอีกได้ประมาณ 6-7 ตัวมั้งประมาณ35 37ตัวประมาณนี้ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่ารีออฟแม่งแพงมากเพิ่งรู้เลยว่าสุลต่านเขาอ่ะเสียเงินเพื่อรีออปชั่นนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่า คุ้มไหมคือผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคนที่เขาต้องการคือเขาอยากได้แค่มอไซค์ไงเราไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะครับว่าของอย่างอื่นเราได้อะไรบ้างคุ้มหรือเปล่าก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูกันเองแล้วกันแต่กิจเนี้ยคิดว่ายังไงถ้าใครอยากดองเพชรแบบเปิดกาชาเพื่อดองเพชรไว้อะผมว่ายังไงก็คุ้มหรือว่าแบบอยากเปิดเพื่อหามอไซค์อย่างเงี้ยมันเป็นการวนลูปโดยใช้เพชรฟ้าในการเปิดได้ไงก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเหมือนกันแล้วก็กิจกรรมเนี่ยมีระยะเวลาประมาณตอนนี้เหลืออีกประมาณ9วันแค่นั้นเองนะครับก็ถ้าใครแบบอยากรอนะสำหรับผมนะรอบนี้เราซื้อบัตรส่วนลดไปแล้วใช่ไหมที่มันเป็นรายสัปดาห์ใช่ไหมครับมันจะมีบัตรส่วนลดที่มันเป็นรายสัปดาห์เนี่ยที่ซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าทุกๆสัปดาห์ใช่ไหมเราไล่ซื้อไอ้พวกสัปดาห์พวกนี้ให้มันหมดก่อน แล้วคราวนี้พอมันอีกประมาณ7วันรีสัปดาห์เราค่อยมาซื้อของแพงๆรีออฟอีกทีหนึ่งก็ได้ก็ถ้าใครไม่ได้รีบรออีกประมาณ7วันให้มันรีลดคูปองอะนะที่มันจะเหลือจาก99เหลือ29ดอลลาร์อย่างเงี้ยไอ้ที่ผมซื้อไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้เนี่ย ก็รออันนี้ก็ได้นะผมว่านะครับมันก็จะได้คุ้มค่าไปมากกว่านี้อีกเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันนะผมสุ่มไป250ครั้งได้มอไซค์เลยโอ้โหแม่งมีคนขิงด้วยว่ะอันนี้แม่ง 2,300 อันนี้คืออยู่ที่ดวงจริงนะเพราะว่าโอกาสออกมันก็ค่อนข้างน้อยนิดนะ 0.6% นะครับแล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือได้ไอเฮี้ยนี่เยอะมาก ได้ไอเฮี้ยนี่เยอะมากเลยผมเห็นนะครับไอเฮี้ยเนี่ยมึงออกมาทำไมอันนี้เหมือนจะไม่ได้นะ แต่ว่ามอไซค์นี่คือแบบโอ้โห แต่ว่าของที่ออกยากกว่ามอไซค์คือไอเฮี้ยเนี่ยไอเฮี้ยเนี่ยไอเฮี้ยเนี่ยแม่งออกบ่อยมากโอกาสออกแค่ 0.2 อ่ะอันนี้คือ 0.6 นะอันนี้คือ 0.2 แม่งออกพวกเนี้ยบ่อยเหลือเกิน แทนที่แม่งจะไปตกมอไซค์ผมคิดว่า มันค่อนข้างการันตีไปแล้วแหละถ้าใครโชคดีจริงๆก็คือจะได้ก่อนแต่ถ้าใครดวงซวยก็การันตี 3,888 ครั้งตามที่เขาเขียนไว้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ